รวม Trick การใช้ iPhone ที่ถ้าเกิดรู้แล้วนะคะ จะทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ จะมีอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลย iPhone Keyboard นะคะ แป้นพิมพ์เพียงหนึ่งเดียวที่ให้มาบนระบบปฏิบัติการ iOS ของ iPhone นั่นเองนะคะ เคยสงสัยกันไหมคะว่านอกจากตัวอักษรสัญลักษณ์ต่างๆ แล้วก็อีโมจิน่ารักน่ารักแล้วเนี่ย ถ้าหากว่าเรานะคะอยากจะพิมพ์สัญลักษณ์พิเศษต่างๆ เช่น ค่าเงินประเทศต่างๆ รวมถึงสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์อื่นๆ แล้วเนี่ย เราจะกดพิมพ์ได้ยังไงบนแป้นพิมพ์ของ iPhone อันนี้นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเรามี Trick ดีๆมาบอกกันค่ะ รับรองว่าถ้าเกิดคุณทราบ Trick เหล่านี้แล้วเนี่ยจะทำให้คุณสะดวกขึ้นอย่างแน่นอนค่ะสำหรับวิธีการใช้งานสัญลักษณ์ที่ถูกซ่อนอยู่บนแป้นพิมพ์ iPhone นะคะ ก็ง่ายๆเลยนะคะ แค่เรานะคะกดค้างไปที่สัญลักษณ์ต่างๆ เหล่านั้นนะ เดี๋ยวมาจะยกตัวอย่างให้ดูนะ มาเริ่มกันที่เลขศูนย์เลยนะคะ อันนี้ถ้าเรากดค้างไว้เห็นไหมคะ มันจะเกิดขึ้นเป็นสัญลักษณ์ขององศานั่นเองนะ เราก็สามารถพิมพ์ได้จากตรงนี้เลยนะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของค่าเงินต่างๆนะ เราก็มากดค้างที่สัญลักษณ์ค่าเงินตรงนี้เลย เห็นไหมคะ ก็จะเด้งค่าเงินต่างๆออกมาเลยนะคะ เป็นค่าเงินหลักๆ ที่เราใช้กันบ่อยๆได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นยูโร ค่าเงินเยน ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยก็มีให้หมดเลย เราก็สามารถเลือกได้ตามที่เราต้องการเลยค่ะ หรือว่านี่นะ ตรงเครื่องหมาย คำถามอันนี้นะคะ พอเรากดค้างไว้แล้วก็จะเกิดเครื่องหมายคำถามที่เป็นแบบกลับหัวขึ้นมานั่นเองนะ นี่อ่าหรือว่าที่ใช้กันน่าจะบ่อยๆเลยนะคะ ก็คือเครื่องหมายเท่ากับตรงนี้ ถ้าเรากดค้างเอาไว้นะคะ จะเกิดเป็นเครื่องหมายไม่เท่ากับกับเครื่องหมายค่าประมาณขึ้นมาให้นั่นเองค่ะ ซึ่งนอกจากที่มายบอกมาแล้วนะคะ ในปุ่มอื่นๆเนี่ยก็มีสัญลักษณ์ซ่อนอยู่เต็มไปหมดเลยนะ เพื่อนๆลองสามารถไปกดตามกันดูได้เลยค่ะ Text Replacement นะคะ เคล็ดลับการตอบแชทไวที่พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ควรรู้เลยค่ะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ที่จะต้องคอยตอบแชทเป็น pattern ซ้ำๆนะคะ การที่จะมาก๊อปวางทีละอันเนี่ยมันเสียเวลาเกินไปเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้มามีเทคนิคดีๆที่เรียกว่า Text Replacement มาฝากกันค่ะ เคล็ดลับนี้จะทำให้การตอบแชทของคุณเนี่ยง่ายขึ้นมากๆเลย วิธีการตั้งค่าก็ง่ายๆเลยนะคะ
Okay.
เข้าไปที่การตั้งค่าตรงนี้ นะคะ จากนั้นนะเราจะเลือกไปที่ general หรือภาษาไทยก็คือทั่วไปนั่นเองนะคะ เสร็จแล้วไปที่เมนูแป้นพิมพ์ค่ะ จากนั้นนะคะจะเลือกที่คำว่า Text Replacement หรือภาษาไทยก็คือการแทนที่ข้อความ จากนั้นนะคะจะขึ้นมาเป็นหน้าจอแบบนี้ใช่ไหม เราสามารถตั้งค่าข้อความที่เราต้องการจะเซฟเป็นอัตโนมัติได้เลยนะ โดยเรากดบวกด้านบนนะคะะเดี๋ยวมาจะยกตัวอย่างให้นะ วลีที่เราต้องการจะใส่นะคะ มาจะใส่ว่าขอบคุณค่ะ คุณลูกค้า เรียบร้อย จากนั้นปุ่มลัดตรงนี้ก็คือข้อความที่เราต้องการจะพิมพ์เวลาที่เราต้องการให้เกิดข้อความนี้ขึ้นมาใช่ไหมคะ มาจะใส่เป็นขอไข่ตัวเดียวแล้วกันเนาะ กดบันทึกได้เลยนะคะ ก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะ อันนี้ก็คือเป็นรายการที่เรามีอยู่ทั้งหมดนะคะ เวลาที่เราพิมพ์ตัวย่อเหล่านี้เนี่ยก็จะขึ้นข้อความนี้แนะนำขึ้นมาให้ เดี๋ยวเราไปลองทดสอบกันเลยค่ะโอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่โน้ตกันเลยนะคะ ทดสอบการพิมพ์ขอไข่ลงไปปุ๊บ เห็นไหมคะ ขึ้นมาแล้วนะ ขอบคุณค่ะ คุณลูกค้า ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ หรือว่าเมื่อกี้ก็จะมีแบบกำลังไปด้วยนะกลปเห็นไหมเนี่ยเราจะเซฟเป็นอะไรก็ได้แล้วเราก็กดได้เลย เคยไหมคะที่เผลอลบข้อความที่พิมพ์มาไว้ยาวเหยียดเลย หรืออาจจะเป็นข้อความสำคัญด้วยที่เราบันทึกไว้เป็น paragraph เลยอย่างเงี้ย แต่เผลอลบไปจะกด undo ตรงไหนหาไม่เจอทำยังไงสำหรับผู้ใช้
No.
iPhone ทุกท่านเลยนะคะ บางท่านเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ว่าเราเนี่ยสามารถกด undo ได้นะทุกคนเวลาที่เราเผลอลบข้อความสำคัญสำคัญไปเนี่ยวันนี้มายจะมาทำให้ดูกันเลยค่ะนี่นะคะ ลองเข้าไปที่โน้ตเลยนะ มายพิมพ์ข้อความเอาไว้แล้วนะคะ แบบนี้เลยนะ ถ้าสมมุติว่ามายเผลอลบไปอ่ะไม่ได้ตั้งใจเลยจริงๆปึ๊บเรียบร้อยแล้วนะคะ อยากจะ undo กลับมาทำยังไงนะคะ ง่ายๆเลยขั้นตอนแรกนะคะ ใช้ สาม นิ้วแบบนี้นะ กดไปโปะนี่นะคะจะขึ้นแถบด้านบนแบบนี้นะ ซึ่งฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นปุ่ม undo นั่นเองนะคะ กดไปปึ๊บเห็นไหมมาแล้วนะคะ ง่ายๆแค่นี้เลย หรือว่าจะ redo เนี่ยตรงนี้ก็ทำได้เช่นกันค่ะอันนี้คือวิธีที่หนึ่งในการกด undo นะคะ แล้วก็มีอีกเทคนิคหนึ่งด้วยง่ายๆเลย อันนี้นะคะ ก็คือถ้าเราไม่อยากจะใช้สามนิ้วกดแบบนี้นะคะ เราสามารถเขย่าค่ะ ตึ๊ดๆ ขึ้นมาแล้วนะคะ แค่นี้เลยเราก็กดเลิกทำปึ๊บ ข้อความของเราก็จะกลับมาแล้วค่ะ
Okay.
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ สาม ทริคที่เราหยิบมาฝากกันในวันนี้นะ ไม่ว่าจะเป็น Hidden Symbol นะคะ Text Replacement แล้วก็รวมถึงวิธีการ Undo นั่นเองนะ เป็น สาม ทริคง่ายๆเลยนะคะ ที่รู้แล้วก็จะทำให้คุณใช้ชีวิตง่ายขึ้นอย่างแน่นอนเลยนะ ยังไงก็อย่าลืมลองไปทำตามกันดูนะคะ แต่ถ้าเกิดถูกใจทริคดีๆแบบนี้เนี่ยก็สามารถกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะคะ
Okay.
แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเราให้ครบทุกช่องทางตามนี้ได้เลยนะ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยจะมีทริคอะไรดีๆมาฝากกันอีกนะคะ ก็รอติดตามกันด้วยนะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย